สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ อ่า เหมือนมีกระแสข่าวว่าน้องชาล็อตจะกลับมาประกวดมิสแกรนด์อีกครั้งหนึ่ง ถามว่าจะสร้างความฮือฮาให้กับมิสแกรนด์ได้ไหม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะ ถูกผิดไม่รู้นะแอดมินคิดว่าไม่ได้ ใช่ คืออย่าอย่าคิดง่ายๆ แค่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้องชาล็อตกลับมาทำให้เวทีแบบ คนดูเยอะอีกอะไรอีก คือเข้าใจไหมว่า feel คนดูอ่ะเขาอยากเห็น เอ่อ อะไรใช่การกลับมามันได้แหละ แต่เขาอยากเห็นคนที่กลับมามันมัน มันสร้างสีสันมากกว่านี้ แต่น้องชาล็อตที่ผ่านมาคือน้องชาล็อตไม่ได้ห่างหายไปจากเวทีมิสแกรนด์อะไรเลยใช่ไหม ก็ตั้งแต่เข้ารอบสิบคนแล้วก็รับงานมาตลอดกับ พี่อิงฟ้า ใช่ป่ะ แล้วถ้าสมมติว่าอ่ะกลับมาประกวดอีก ในตัวแอดมินแอดมินรู้สึกว่ามันเฉยๆ มันไม่ได้กระตุ้นให้คนอยากจะดูอะไรมากมายนะ แอดมินมีความรู้สึกว่าเพราะว่ายังไงอ่ะ ถ้าสมมติน้องชาล็อตคว้ามงแล้วยังไงอ่ะ ก็ออกมารับงานกับพี่อิงฟ้าตามเดิมก็เหมือนเดิมอ่ะ เข้าใจมันไม่มีอะไรแปลกใหม่ มันไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วที่แอดมินรู้สึกก็คือว่าน้องชาล็อตอ่ะ เขาสวยเหมือนดารา เขาไม่ได้มาแนวนางงามอ่ะ เขาสวยเหมือนดารา เขาไม่ได้มาแนวนางงาม แล้วถ้าสมมติมีกิจกรรมการให้แข่งกันขายน้ำพริกหรืออะไร ไอ้การขายอะไรอย่างนี้เราก็เห็นน้องชาล็อตขายอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยอ่ะ ดังนั้นถ้าสมมติว่า เอ่อใครคิดว่าเฮ้ยน้องชาล็อตกลับมาจะทำให้เวทีการประกวดมิสแกรนด์โด่งดังขึ้น คนกลับมาดูเยอะอีกครั้งแอดมินว่าคิดผิดนะ คิดใหม่ได้นะ ถ้าคิดว่าน้องชาล็อตกลับมาจะเป็นตัวชูโรง คิดผิด แอดมินว่าก็ก็กริบเหมือนเดิมแอดมินพูดตรงๆกริบเหมือนเดิม เพราะตอนนี้เขาก็อยู่กับมิสแกรนด์อยู่แล้ว เขาก็รับงานกับมิสแกรนด์อยู่แล้ว แล้วยังไงอ่ะ คือมันจะ feel เหมือนอะไรรู้ว่าเหมือนกับที่ออยจุฑามาศกลับมาประกวด หรือเหมือนอุ้มทวีพรกลับมาประกวดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ช่วย แต่ถ้าเออเป็นเชอเอมมาประกวดเชอเอมไม่ได้มาประกวดมิสแกรนด์แล้วเชอเอมมาประกวด เออ คนอยากดูอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจอารมณ์เนาะ แต่จะมีอยู่คนเดียวอ่ะ จะมีอยู่คนเดียว ถ้ามามิสแกรนด์ฮือฮาแน่นอนยังไงก็ฮือฮา น้ำตาล น้ำตาล จริงๆ แอดมินพูดตรงๆนะ มัน มันเป็นดีลที่ win-win ทั้งสองฝ่ายนะ แอดมินพูดตรงๆเลยนะ น้องน้ำตาลถ้าจะมามิสแกรนด์มันเป็นดีลที่ win-win ทั้งสองฝ่าย คิดกันง่ายๆเลยนะน้องน้ำตาลใช่ละครเรื่องที่แล้วที่เป็นผี แอดมินว่าธรรมดานะก็โอเคดังบ้างแต่ คือเอางี้แอดมินพูดตรงๆถ้ามามิสแกรนด์น้องน้ำตาลจะรวยขึ้น ถ้ามามิสแกรนด์น้องน้ำตาลจะรวยขึ้น แอดมินเห็นน้องน้ำตาล cover เป็นคนนั้น cover เป็นคนนี้แบบเปรี้ยวเยี่ยวราดเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า มันได้อะไรอ่ะกับการ cover เป็นคนนั้นคนนี้มันได้อะไร คือมันมันทำให้กระแสเรายังติดตลาดอยู่ตลอดไปต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ แต่มินไม่ได้เห็นประโยชน์จากการที่น้องน้ำตาล cover เขา cover เก่งด้วยนะเห็นไหม เขา cover เป็นคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนั้นจะสวยก็ได้จะเปรี้ยวก็ได้จะเขาทำเก่งมาก แต่ถามว่าทำแล้วมันได้อะไร ให้มันอยู่ในกระแสต่อไปหรอหรือยังไง ไอ้มินคิดว่า คิดว่าน้องน้ำตาล เขาไปได้ไกลกว่านี้ เขาไปได้ไกลกว่านี้แต่ตอนนี้ มันเหมือนกับว่าเขาหยุดนิ่งอ่ะ อันนี้มีความรู้สึกนะ งานเขาเท่าเดิมใช่ไหมอ่ะพูดตรงๆเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ละคนงานน้อยลงอยู่แล้วแหละอ่ะพูดตรงๆใหม่ดาวิกาก็งานน้อยลงงานน้อยลงทุกคนแหละตัวเอง เศรษฐกิจอย่างนี้อีเวนต์ก็น้อยลงทุกคนเอาตัวรอดงานมันน้อยลง น้อยลง อยากรวยขึ้นทำยังไงอยากรวยขึ้นคุณต้องหาความแปลกใหม่ ให้กับชีวิต ก็ ลองมาประกวดมิสแกรนด์ดูก็ได้แล้วทุกคนก็อยากเห็นด้วยแล้วมันก็สร้างความฮือฮาให้กับเวทีมิสแกรนด์อีกครั้งด้วย มันไม่แปลกอะไรนี่ แอดมินก็ก็ไม่เข้าใจนะเห็นเหมือนตอนแรกเขาอยากจะมาแล้วตอนหลังเขาเปลี่ยนใจ เพราะว่าปีนั้นปีนั้นพอดีบอสระเบิดอารมณ์กับเชอเอมป่ะเขาเลยไม่กล้ามาอย่างนี้หรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจอ่ะ แต่แอดมินคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียเลยนี่ น้ำตาลจริงๆแอดมินถ้าเทียบกับอิงฟ้าเอาเอาตรงๆตามความรู้สึกแอดมินนะแอดมินชอบน้ำตาลมากกว่า เขาสวยอะเออ แอดมินไม่ค่อยชมใครว่าสวยมากมายนะสังเกตป่ะ แต่น้ำตาลเขาสวยนะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาสวยและเขามีเสน่ห์เขา เรื่องการแสดงเขาน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เขา เพียงแต่ว่าเขาขาดคนหนุนนำ เขาขาดคนหนุนนำบางคนบอกว่าก็ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องน้ำตาลออกมาวิจารณ์การเมืองเยอะแยะไปหมดเลยอันนั้นแหละคือคือทำให้ ทำให้น้องน้ำตาลแทนที่จะไปได้ไกลกว่านี้ก็หยุดอยู่แค่นี้ อันนี้แอดมินไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด แต่แอดมินคิดว่าควรมามิสแกรนด์ ควรมา จะมาปีเดียวกับที่ชาล็อตมาเลยก็ได้ ซึ่งมันก็จะเป็น trick เดียวกับที่แม่ปุ้ยชอบใช้อ่ะ ช้างชนช้าง ไอ้ trick เนี้ยมันได้ผลนะ มันได้ผล มันทำให้คนเขาอยากดูแบบช้างชนช้าง อย่างปีที่ผ่านมามัน มันเงียบเพราะว่า มันไม่มีตัวเด่นมาเลยอ่ะ มันเลยดูแล้วเงียบๆ คนใหม่ๆที่มาถามว่าสวยขนาดนั้นไหมก็ไม่เท่าไหร่ การเดินก็ไม่ใช่ว่าจะดีมาก มันเลยเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าชาล็อตมาน้ำตาลมา โอ้โห ปีนั้นจะเป็นปีที่มิสแกรนด์กลับมาอีกครั้งเลย ตอนนี้มิสแกรนด์ต้องรีบแก้เกมอ่ะ แก้เกมว่าเฮ้ย ประกวดปีหน้าจะเอายังไง ถ้าสมมุติต่อให้นะ ต่อให้แยกเวทีกันอะหานางงามเวทีหนึ่ง หาศิลปินเวทีหนึ่ง แต่ถ้าคนประกวด คนที่มาประกวดมันไม่ได้เร้าใจ มันก็ไม่ไม่ work นะตัวเอง เข้าใจใช่ไหม มันก็ไม่ work นะ ต่อให้จะแยกเวทีอะนางงามเวหนึ่ง ศิลปินเวหนึ่ง แต่ถ้าคนที่มาประกวดมันไม่ได้เร้าใจจริง มันก็ไม่ work นะ อันนี้ว่ากิจกรรมแข่งกันขายของยังคงมีอยู่แหละ ยังคงมีอยู่ ซึ่งแอดมินก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเทียบในบรรดานางงามหน้าเก่าที่หลายคนอยากให้กลับมาอีก น้ำตาลน่าจะมาอันดับหนึ่ง เขาสวย เขามีอะไรที่แบบว่า เขาน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ ซึ่งนะ ซึ่งนะ ถ้าน้ำตาลสมมติมามิสแกรนด์คว้ามง และได้ไปมิสแกรนด์อินเตอร์ แอดมินว่าเขามีสิทธิ์ได้ได้ ได้นะ ได้มง ถ้าเกิดว่ากระแสเขาแรงดีจริงๆ แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาจะรับงานต่อนั่นต่อนี่ได้ได้เลยอ่ะ คือตัวเองเข้าใจป่ะ มันไม่มีอะไรเสียนี่ มันไม่มีอะไรเสีย มันมีแต่จะได้ ตอนนี้งานดาราวงการบันเทิงงานมันน้อยลงตัวเอง ทีวีดิจิตอลยังจะเอาตัวไม่รอดเลย อืม มัน มันเป็นอะไรที่น้องน้ำตาลต้องรีบตัดสินใจก่อนที่อายุมันจะเยอะไปกว่านี้ เพราะว่าเวทีมิสแกรนด์เขาจำกัดอายุด้วยนะคะ เขาจำกัดอายุ แต่มินค่อนข้าง confirm นะ ถ้าน้ำน้ำตาลมานะ รวยขึ้น ด้วยฝีมือบอสด้วยอะไร คือตอนนี้แอดมินรู้สึกว่าบอสเขามีกลยุทธ์ เขามีอะไรของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขายังขาดวัตถุดิบที่จะมาทำ เขามีกลยุทธ์การปั้นคนเขามีพร้อมอยู่แล้ว แต่เขาขาดวัตถุดิบ ยังขาดวัตถุดิบที่จะมาทำ เหมือนกับถ้าเขาเป็นร้านเพชรใช่ป่ะ เขาเขาเป็นร้านเพชร เขามีอุปกรณ์เจียระไนเพชร เขามีแผงวางโชว์เพชร เขามีอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขายังหาเพชรเม็ดงามไม่ได้ เขายังหาเพชรเม็ดงามไม่ได้ที่ผ่านๆมาล่าสุดคือเหมือนส่วนใหญ่เป็น เป็นพลอยอะยังเป็นแค่พลอยยังไม่ใช่เพชรเข้าใจไหม เขายังขาดเพชรยังหาไม่ได้เออไอเพชรเม็ดงามมันนั้นจะเอามาเจียระไนยังหาไม่เจอ แอดมินอยากให้ดูน้องน้ำตาลแอดมินสังเกตเขามานานแล้วเขาเขาเป็นคนมีความสามารถในการ cover ในการ entertain คนอะไรอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขายัง แอดมินว่ายังไม่ค่อยมีใคร back เขาอะ ยังไม่ค่อยมีใคร back เขาถ้ามีคน back เขาเขาไปได้ไกลกว่านี้ เอ่อ แอดมินว่าเขาควรมามิสแกรนด์ <laughs> จริงๆถ้าเขาอยากอยากรวยขึ้น อยากมีชื่อเสียงเงินทองมากขึ้นอยากรู้สึกว่า มีอะไรที่ท้าทายความสามารถเขาไปได้มากกว่านี้ ควรมาเลยควรมาอย่า อย่าหยุดอยู่แค่จุดใดจุดหนึ่งเพราะแอดมินเห็นแล้วตอนนี้เขาอิ่มตัวมากๆแล้วกับ แวดวงละครคือเขาไปได้แค่นี้ตัวเอง ต่อให้เขาจะเล่นเก่งมากเล่นได้น่ากลัวมากแต่ว่าเข้าใจไหม ถ้ามันไปได้แค่นี้ก็คือแค่นี้มันไม่มีใครหนุนเขาอะ อันนี้แอดมินว่าแอดมินพูดตรงนะมันไปได้แค่นี้ ทั้งที่เขาเก่งนะเขามีความสามารถนะโอเคเขาอาจจะไม่ได้ร้องเล่นเต้นระบำเลิศเพลิดเพลินเหมือนอิงฟ้าแต่ว่าเขามีความสามารถในด้านการแสดงนะคนนี้นะ แล้วหน้าเขาสวย หน้าเขาสวยเขาต้อง ต้องรีบตัดสินใจอ่ะไม่งั้นเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วแล้วกราฟเขาไม่ได้มีแต่จะขึ้นนะมันจะมีแต่จะลง เพราะอาชีพที่เขาทำอยู่มันอิงกับรูปร่างหน้าตา มันอิงกับรูปร่างหน้าตาแล้วยิ่งวันเวลาผ่านผ่านไปอ่ะเขาก็ใกล้เลขสามเข้าไปทุกทีใช่ไหม มันรอไม่ได้ถ้าอยากทำอะไรต้องรีบทำ แล้วมันก็เป็นผลดีกับมิสแกรนด์ด้วยเพราะมิสแกรนด์เขาอยากหาเพชรเขามีอุปกรณ์เจียระไนพร้อมอยู่แล้วขาดอย่างเดียวคือไอ้วัตถุดิบ ยังไม่เจอ เชียร์เลยให้น้ำตาลกลับมาถึงแม้ว่าตอนนั้นอาจจะพูดว่า เออขอใหม่ดีกว่าขอยังรักการแสดงเออเอาแล้วไงอ่ะแล้วถ้าได้มงมิสแกรนด์ก็จะแสดงไม่ได้หรอ แสดงได้ดิอิงฟ้าก็เล่นละครเล่นอะไรกันโครมโครม บทดีกว่าที่น้ำตาลได้ตอนนี้อีกแล้วงานเยอะกว่าด้วย น้ำตาลควรมาค่ะควรมาแล้วบุคลิกเขาคือมิสแกรนด์ชัดๆเลยเขาไม่ใช่มิสยูนิเวิร์ส บุคลิกอย่างนี้คือมิสแกรนด์ชัดๆเลย party girl ไม่ใช่มิสยูนิเวิร์ส ควรมาและถ้าปีไหนที่มาชนกับชาล็อต คนดูเปรี้ยงเลย มิสแกรนด์จะไปทาบทามเขาก็ได้หรือน้องน้ำตาลจะมาเองก็ได้อยากให้มาอยากให้มา คือมันอิ่มตัวแล้วกับสถานภาพที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้เข้าใจใช่ไหมทุกคนดูก็รู้ว่าคือถ้าไม่แบบไม่อวยจนเกินเหตุเราต้องรู้ว่าเขาอิ่มตัวแล้วเขาอิ่มตัวกับ มันไปไม่ได้ไกลมากกว่านี้แล้วอะทั้งๆที่เขามีความสามารถนะน้ำตาลมีความสามารถนะ แต่เขาไม่มีใคร back เขา แค่นั้นเองและตอนนี้ถามว่าใครจะมา back ใครมันก็ยากแล้วอะมันเราอยู่ในยุคที่แบบการแข่งขันมันแรงมากสื่อจีนสื่อเกาหลีเข้ามาแล้ว เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดี งานอีเวนท์ที่มาเยอะๆสมัยก่อนก็น้อยลงเยอะ แล้วจะยังไงอ่ะ ควรมา ควรมาเลยน้องน้ำตาลแอดมินว่าถ้าชาลอตมาเฉยๆแอดมินเฉยๆก็ แล้วไงอ่ะได้มงแล้วไงได้มงแล้วทำงานกับบอสก็ทำงานอยู่แล้วนี่ตอนนี้มันไม่ได้สร้างความแปลกคือถ้าชาลอตมามันจะ feel เหมือนออยออยจุกมา อะไรอย่างเงี้ยมันเฉยๆอ่ะ แล้วเขายังมีหลายอย่างที่ยังไม่ใช่นางงามด้วยแต่ถ้าน้ำตาลมาแอดมินอยากเห็น อยากเห็นน้ำตาลในบริบทใหม่ๆคือการจะเป็นดาราแล้วเฉิดฉายอยู่ในวงการได้ต่อเนื่องคุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงบริบทตัวเองคุณจะมาแบบซ้ำๆตลอดเวมันไม่ได้อะคุณต้องมีอะไรแบบว่าเรียกกระแสตลอด และการเรียกกระแสไม่ใช่ว่ามาแต่งเป็นแบบว่าสกอยเกิร์ลแล้วมาอย่างนี้อันนั้นมันแบบ แต่งบ่อยๆเขาก็เบื่อ แต่งบ่อยๆเขาก็เบื่อแล้วถามว่าแต่งทำไมก็ไม่รู้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่งทำไม แต่ต้องรู้จักเรียกกระแส คือต้องถามตัวเองก่อนแอดมินว่าน้องน้ำตาลต้องถามตัวเองก่อนอยากมีเงินมากกว่านี้ไหมอยากมีหน้าที่การงานที่มันท้าทายมากกว่านี้ไหม คืออยากเจออะไรที่มันท้าทายในชีวิตมากกว่านี้ไหมถ้าอยากมามิสแกรนด์ แต่ถ้ารู้สึกว่าเออเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ งั้นก็อยู่อย่างนั้นต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าคิดว่าเอออยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วมีความสุขดีแล้วประปราย ออกมาสร้างกระแสประปราย แต่มินเสียดายความสามารถเขา แอดมินเสียดายความสามารถเด็กคนนี้แอดมินดูรู้ละเขาเป็นนักแสดงที่ดีได้นะแต่เขาไม่มีใครหนุนเขา เขาเป็นนักแสดงที่ดีได้นะแล้ว แล้วหน้าเขาสวยแบบเขามีเสน่ห์เขาแบบเขาไม่เหมือนอิงฟ้านะอิงฟ้าแอดมินดูยังไงก็ไม่สวยนะ แอดมินพูดตรงๆนะก็สวยอะสวยแบบเออเทียบกับชาวบ้านก็เรียกว่าสวยแต่ถ้าถามว่า สวยถึงขั้นเป็นนางงามไหมก็ยังเพราะว่าแอดมินเห็นที่เขาไปเล่นเรื่องบางกอกคณิกาแล้วบางช็อตก็แต่งหน้าน้อยหรือไม่ได้แต่งหน้าแอดมินก็เห็นว่า เขาไปทำหน้ามาเยอะเกินนะสำหรับอิงฟ้าแอดมินรู้สึกนะปากจมูกอะไรอย่างเงี้ยไปทำมาเยอะเกินแต่ แต่น้ำตาลน่ะเขาสวยธรรมชาติเขาสวยจริงเขาสวยจริงบางคนบอกเออหน้าเขาอาจจะไปฉีดไปเออแอดมินก็ไม่รู้แต่ก็ดูว่าดูธรรมชาติกว่าอิงฟ้าแล้วกันแล้วมันดูได้นานกว่า ถ้าเขาแหมวัยแค่นี้ยังไม่ถึงสามสิบเลย มันก็ต้องอยากเจอเรื่องท้าทายในชีวิตมากกว่านี้ถูกว่าควรมามิสแกรนด์นะ ควรมา มิสแกรนด์เขามีทุกอย่างครบหมดแล้วเขายังเพียงแต่ว่าเขายังขาดวัตถุดิบ เขายังขาดวัตถุดิบเขายังหาวัตถุดิบไม่เจอ แค่นั้น นะอ่ะช่วยกันเชียร์แล้วกันถ้าอยากให้น้ำตาลกลับมามิสแกรนด์ช่วยกันเชียร์ ถ้าเชียร์หนักๆแอดมินว่าบางทีเขาอาจจะกลับมาก็ได้ เพราะตอนนี้แอดมินดูแล้วเหมือนแบบ มันไปได้แค่นั้นน่ะมันไปได้แค่นั้นแหมแล้วถามว่าเขาไม่ได้เป็นตัวเด่นขนาดที่ว่าจะมีละครเด่นๆให้เขาเล่นตลอดใช่ไหมหน้าใหม่มันก็ขึ้นมาเยอะแยะตัวเอง คนตกงานเยอะแยะเข้าวงการเยอะแยะเออนะ โอเควันนี้แอดมินขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ